นะครับ วันนี้เราจะทำการทดลองที่สามนะครับ เรื่องวงจรอนุกรม วงจรอนุกรมก็คือ เราใช้ตัวต้านทานที่เราเรียนมาเมื่อครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ เอามาต่อวงจรก็คือต่อรวมกันอย่างนี้เรียกอนุกรมนะครับ มันจะมีวงจรอนุกรมขนาดขนานและผสม วันนี้เราทำแค่อนุกรม
จำได้ไหม
เมื่อเราออกมาต่อรวมกันนะครับ เราจะได้ค่าความต้านทานถ้า R ตัวเดียวเนี่ยเราก็วัดค่าเป็นอาร์
แล้วถ้าเราไป
หนึ่ง ถูกไหมฮะ อ่า อันนี้ก็คือวัดค่า อาร์ สอง อาร์ สาม แต่ถ้าเรามาต่อรวมกันอย่างนี้ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ต่อรวมกันแบบนี้ถ้าวัดค่าระหว่าง อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เราจะได้ อาร์ ที ก็คือ R รวมนะครับ ก็สูตรของ R รวมก็คือ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม บวกไปเรื่อยๆ ต่อรวมกันกี่ตัวก็บวกไปตามนั้นถูกไหมครับ อย่างอย่างเงี้ยเราวัด R รวม อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ก็จะได้ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แต่ถ้าเราวัด อาร์ ที ที่ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม บวกกัน ก็จะได้ R รวมเท่ากับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นะครับ สูตรนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะหา R รวม
ที่มันเดียว
ก็คือหาจากการต่อวงจร ก็คือนำนำ R ที่ต่อรวมกันอย่างเงี้ยเอามาใส่ในวงจรนะครับ วันนี้เดี๋ยวคุณจะได้ใช้ power supply นะครับ ใช้มัลติมิเตอร์วัดกระแส วัดโวลต์แรงดันนะครับ เดี๋ยวคุณลองใช้กันนะครับ ใช้ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวันนี้ลองลองกันดูทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าคุณก็ได้ลองอีกนะครับ ได้ลองไปเรื่อยๆหัดใช้นะครับ ก็หัดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างต่อวงจรเห็นไหมครับ ก็จะมี R ที่คุณต่ออนุกรมเสร็จออกมาเข้าในวงจร ต่อใช้สายไฟนะครับ สายไฟเส้นเล็กๆอะครับ ที่อยู่ในกล่องสีดำอ่าต่อแล้วก็อันนี้ใช้ power supply คือตัวนี้นะครับ ซึ่งมีสายปากคีบสีแดงสีดำเดี๋ยวคุณก็เอามาต่อนะครับ ต่อให้ได้วงจรอย่างนี้ เมื่อต่อได้วงจรอย่างนี้นะครับ ก็ทำการวัดกระแสที่ไหลผ่านเห็นไหมครับ สัญลักษณ์กระแสจะไหลผ่านจากบวกไปลบนะครับ กระแสจะไหลผ่านผ่านตัวต้านทานจากบวกไปลบ วิธีการวัด วิธีการวัดกระแสนะครับคุณก็ต้องทำการเปิดวงจร วงจรที่คุณต่อเสร็จ คุณก็ทำการเปิดวงจรแล้วเอาตัวมัลติมิเตอร์สีแดงดำนะครับอ่าเอามาวัด เสียบต่อเข้าไปนะครับ การวัดกระแสต้องเปิดวงจรวัดอย่างนี้ แต่ถ้าการวัดแรงดันเนี่ยคุณสามารถใช้มัลติมิเตอร์มาแตะวัดได้เลยวัดแรงดัน อันนี้คือวัดโวลต์ นะครับ โอเคนะครับ ความแตกต่างระหว่างวัดกระแสและแรงดันนะครับ วันนี้เราทำสามตาราง ตารางที่หนึ่ง ตัวต้านทานต่างๆที่คุณหยิบไปเนี่ยมันมีค่าต่างๆตามตาราง ให้คุณวัดค่า แล้วบันทึกนะครับ อันนี้อันนี้ ก็สามารถทำได้เลยเพราะคุณทำมาแล้วครั้งที่หนึ่งที่สองเนาะทั้งการอ่านค่าและการวัดค่านะครับ ส่วนตารางที่ สอง ให้คุณ เอาตัวต้านทานค่าต่างๆ มาต่ออนุกรมกันบนบอร์ดทดลอง แล้วใช้มัลติมิเตอร์ วัดค่าความต้านทาน ก็คือทำการวัดค่าความต้านทานเหมือนการทดลองที่สองคุณก็เรียนมาแล้วถูกไหมครับ อ่ะยกตัวอย่างนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง มีค่า สามร้อยสามสิบ กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่ออนุกรมกัน เห็นไหมฮะ เนี่ยตารางที่สอง ตาราง A มี สามร้อยสามสิบ กับ หนึ่งจุดสอง เค เห็นไหมครับ ต่ออนุกรมกันคุณก็เอามาวางบนบอร์ดทดลอง อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง คุณก็มาวางอย่างเงี้ย อนุกรมกัน อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม แล้วถ้าใช้มัลติมิเตอร์แตะที่ขานี้กับขานี้ คุณก็จะได้ค่าความต้านทานของแถว A และในตารางที่สอง เห็นไหมครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สาม
ขยายพื้นที่
นะครับ มันมีการวัดการคำนวณนะครับ และ Formula for อาร์ ที ก็คืออะไรครับ ก็คือสูตร สูตรหา R รวมก็คือ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สาม แค่นั้นเองนะครับ ในตารางที่สอง นะครับ เนี่ย คุณดูบอร์ดทดลองเห็นไหมครับ ในแถวแถวแถวบนเนี่ย มันจะเชื่อมกันในรูต่างๆ มันจะเชื่อมกันในแนวนอน ถ้าแถวล่างเชื่อมกันในแนวตั้ง อย่าใช้สับสนนะครับ อันนี้คือบอร์ดทดลองไอ้ photo board ที่อยู่บนบอร์ดทดลองนะครับ ส่วน power supply นะครับ พอคุณทำตอนที่สาม คุณจะต้องใช้ power supply ตัวอย่างนี้ที่อยู่บนโต๊ะคุณ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิด เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวทำไมไม่ติดก็คือคุณไม่ได้เสียบปลั๊ก แล้วก็ดูดูบนโต๊ะนะครับ มันจะมี เบรกเกอร์อยู่ทุกอันก็เปิดเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กปั๊บ กดสวิตช์ไฟก็จะขึ้น ถ้าไฟไม่ขึ้นก็อาจจะปลั๊กหลวมปลั๊กอะไรหรือว่าบนโต๊ะคุณไม่ได้ เอ่อเสียบ เพราะเนี่ยเขาต่อไฟไว้ให้หมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วคุณก็ใช้สายปากคีบสีดำนะครับ ต่อออกมาสีแดง เห็นไหมครับ พร้อมใช้งาน นะครับ ดำแดง กดสวิตช์เปิด อ่ามันจะมีอะไรครับ มีตัวหมุน อ่า มีตัวหมุน ตัวหมุนเนี่ยไว้สำหรับปรับนะครับ มันจะมีเลขบอกว่ากี่โวลต์กี่โวลต์ คุณก็ปรับไปให้ได้ตามโวลต์ที่คุณต้องการ นะครับ อย่างการทดลองลองนี้เนี่ย คุณใช้ทั้งหมด สิบ โวลต์นะครับ คุณใช้ สิบ โวลต์ทุกอัน คุณก็ตั้งค่าไว้เลย สิบ โวลต์นะครับ มัน supply ตัวนี้มันใช้ได้ทั้งหมด สาม ชุด แต่คุณใช้แค่ชุดเดียวก็พอนะครับคู่ชุดนี้ก็คือเหมือน supply ตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือ supply อีกตัวหนึ่ง ส่วน สอง รูขวาสุดเนี่ยคือบวกลบ ห้า โวลต์ fix ก็คือ supply อีกตัวหนึ่งที่มีค่า ห้า โวลต์นะครับ คุณใช้สักตัวหนึ่งก็ได้ตัวตัวแรกหรือตัวที่สองก็แล้วแต่คุณใช้ได้ทั้งคู่ นะครับ อ่ามันจะมีปุ่มเห็นไหมครับที่วัดที่เขียนว่ากระแสและแรงดันหรือโวลต์นะครับ สองอันเห็นไหมครับ ที่ตัว select ให้เลือกไปโวลต์นะครับ ให้เลือกไปโวลต์ทั้งสองอันเลย เนี่ยมันจะมีตัว select เนี่ยให้เลือกมาโวลต์นะครับ เห็นยัง อ่าบนโต๊ะให้เลือกโวลต์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสองปุ่มที่มันเขียนว่า series parallel และ เห็นไหมครับ อันนี้ให้อย่าไปกดมันนะครับ ให้มันลอยทั้งสองอัน โอเคไหมครับลอยไหมอ่าโอเคว่า power supply คุณก็ใช้ได้นะครับ คุณเปิดสวิตช์ปั๊บหมุนปรับตัวเนี้ย ให้ขึ้นเลขสิบโวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็ต่อสายแดงดำมานะครับ ใช้งานคุณก็มาต่อเข้าตัวต้านทาน แล้วก็วัดกระแส แค่นี้เองเสร็จแล้ว นะครับ ในใบงานเห็นไหมครับ ที่ก็คุณต้องบันทึกมีอะไร แรงดันก็ สิบโวลต์ กระแสเนี่ยเดี๋ยวได้จากการวัดของคุณ นะครับ ส่วน ไออันนี้คือเป็นการคำนวณที่คุณได้จากการทดลองนะครับ เนี่ยเป็นการหาค่าความต้านทานจากกฎของโอห์ม กฎของโอห์มก็คือ R รวมเท่ากับแรงดันส่วนกระแส แค่นี้เองง่าย ๆนะครับ เดี๋ยว คุณจะทดลองกันเมื่อคุณใช้ supply เป็นใช้บอร์ดทดลองเป็น ที่สำคัญที่ผมบอกเมื่อคราวที่แล้วว่า วันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้มัลติมิเตอร์ด้วยถูกไหมครับ วัดกระแส ซึ่งคุณ เรียนเอ่อเรียนแต่วัดค่าความต้านทาน วิธีการวัดกระแสนะครับมัลติมิเตอร์ อ่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้คือ เอ ซี โวลต์ คือคุณแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ในการทดลองนี้ ตรงนี้คือ ดี ซี โวลต์นะครับ ใช้ในการวัดแรงดัน อันนี้คือ ดี ซี มิลลิแอมวัดกระแส คุณจะวัดกระแสหรือวัดแรงดัน ก็ให้คุณทำการปรับไป นะครับ และอ่านค่าอ่านอย่างไรเอาฟังตรงนี้สนใจตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า คุณตั้ง ดี ซี โวลต์นะครับคุณ select ไปที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สมมุติว่า select ไปที่ สองร้อยห้าสิบ ให้คุณดูแถวบนเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ไม่ว่าวัดโวลต์หรือวัดกระแสก็ให้ดูที่ สิบ ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ศูนย์ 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 ตรงนี้ ถ้าคุณตั้งที่ สองร้อยห้าสิบ ให้คุณดูแถวบนสุดเลย เห็นไหมครับ ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบ โอเคไหม ถ้าเข็มเวลาคุณวัดเข็มขึ้นเท่าไหร่ ถ้าเข็มขึ้นแบบนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ โวลต์ อ่า ถ้าคุณตั้งที่ สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าคุณ select มาที่ สิบ โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณ select มาที่ สิบ โวลต์ ก็ให้ดูแถวล่างเห็นไหมครับ แถวล่างก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ โอเคไหม อ่า อยู่ที่คุณ select ถ้ามันเข็มมันขึ้นมาอย่างนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ สี่ ถ้าขึ้นตรงนี้ก็สองจุด ขึ้นอย่างนี้ก็สามถูกไหมครับ ถ้าขึ้นตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ เจ็ด ถ้าขึ้นนี้ก็แปด อ่า แต่ถ้าคุณ select มาที่ ห้าสิบ อ่ะ เข็มขึ้นอย่างนี้ก็คือ ห้าสิบ เข็มขึ้นอย่างนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า โอเคนะ ง่ายๆ หลังจากนั้นเป็นการวัดกระแสก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณตั้งมาที่ ยี่สิบห้า อ่า ถ้าคุณตั้งมาที่ ยี่สิบห้า มิลลิแอม ให้คุณดูที่ตรงไหนครับ ยี่สิบห้า มิลลิแอม ให้คุณดูที่ สองร้อยห้าสิบ มันจะได้ ศูนย์ ถึง สอง ยี่สิบห้า มิลลิแอม ถ้าคุณ ถ้าเข็มมันขึ้นมาอย่างนี้ มันคือเท่าไหร่ครับ คุณเอาตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่ง มันก็คือได้ สิบสองจุดห้า มิลลิแอม โอเคไหมครับ ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ มิลลิแอม ถ้าคุณตั้งที่ ยี่สิบห้า ถ้าคุณตั้งที่ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ หรือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เห็นไหมฮะ ทุกคนมี ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ก็คุณดูแถวนี้เหมือนเดิม แต่ใส่ค่าได้เลย ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ สองร้อย มิลลิแอมป์ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ ห้าสิบ โอเคครับ มาอ่านง่ายๆ ถ้าเอ่อ ตอนเอ่อก็จบการทดลองเท่านี้เนาะ เริ่มทำการทดลองครับ